สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ปกครองทุกท่านนะคะ แล้วก็สวัสดีเด็กๆชั้นอนุบาล 2 ที่น่ารักทุกคนค่ะ สัปดาห์นี้ก็กลับมาพบกับคุณครูเหมยอีกแล้วนะคะ คุณเหมยก็จะพาเด็กๆนะคะ มาทำกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ค่ะ ซึ่งสัปดาห์นี้เราจะวาดภาพระบายสี ภาพที่เราจะวาดนะคะ คุณเหมยก็จะพาเด็กๆวาดในส่วนของเสือค่ะ เด็กๆอยากวาดเสือไหมคะ ถ้าเด็กๆอยากวาดแล้วขยับเข้ามาใกล้ๆเลยค่ะ คุณเหมยจะพาเด็กๆนะคะ ไปเรียนรู้ขั้นตอนการวาดเสือกันเลยค่ะ
ขั้นตอนในการวาดเสือก็ง่ายๆค่ะเด็กๆ เราไปดูวิธีการวาดเลยค่ะ ครูเหมยก็จะมีรูปร่างนะคะ ให้กับเด็กๆไปใช่ไหมคะ เราก็จะมา ตกแต่งเพิ่มเติมให้ภาพเสือของเราสมบูรณ์นะคะ ก็จะเติมด้วยดวงตาค่ะ เราก็จะใช้วงกลมนะคะ ในการวาดดวงตาของเสือค่ะ เมื่อได้แบบนี้แล้วนะคะ ก็จะมาในส่วนของ จมูกค่ะ และก็ถัดมาก็จะเป็นส่วนของปากนะคะ ครูเหมยก็จะให้เสือของเราเหมือนกับเขากำลังอ้าปากคำรามนะคะ ก็จะใช้ ครึ่งวงกลมนะคะ แล้วก็เติมในส่วนของเขี้ยวให้กับเสือค่ะ เมื่อได้แบบนี้แล้วนะคะ ต่อไปก็จะเป็น ในส่วนของหูค่ะ ครึ่งวงกลมในการวาดหูให้ เท่ากันทั้งสองข้างนะคะ ต่อมาเราจะมาใส่ลวดลายให้กับเสือของเราดูสมจริงมากขึ้นนะคะ โดยครูเหมยจะใช้เส้นเคลื่อนไหวนะคะในเส้นซิกแซกในการวาดในส่วนของลวดลายให้กับเสือนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของใบหน้านะคะ ในส่วนของศีรษะนะคะ แบบนี้เลยค่ะ ก็ค่อยๆทำไปนะคะเด็กๆ เห็นไหมคะ ดูเหมือนเสือมากขึ้นแล้ว หลังจากนั้นเราก็จะมาเริ่มในส่วนของตัวค่ะ ในส่วนของตัวครูเหมยก็จะ ใส่ลวดลายเหมือนกันนะคะ ในส่วนของทั้งขา หน้าแล้วก็ขาหลังค่ะ รวมไปถึงในส่วนของตัวด้วยนะคะ แบบนี้เลยค่ะเด็กๆ เด็กๆก็วาดไปเรื่อยๆเลยนะคะ เด็กๆก็วาดไปเรื่อยๆเลยนะคะ ตามที่เด็กๆต้องการเลยค่ะ เมื่อเราได้ลวดลายของเสือที่พอใจแล้ว เราก็จะมาต่อในส่วนของหางค่ะ ครูเหมยก็จะใส่ลวดลายในส่วนของหางให้กับเสือของเราด้วยนะคะ แล้วก็เสร็จสมบูรณ์แล้วค่ะสำหรับภาพเสือนะคะครูเหมยก็มีตัวอย่างผลงานภาพเสือมาให้เด็กๆดูด้วยค่ะ นี่ก็เป็นภาพเสือนะคะ ที่คุณครูเหมยวาดแล้วก็ระบายสีเสร็จเรียบร้อยแล้ว เด็กๆคนไหนที่ดูขั้นตอนการวาดไม่ทันครูเหมยก็มีขั้นตอนการวาดท้ายคลิปให้เด็กๆได้ดูด้วยค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับขั้นตอนการวาดภาพ เด็กๆวาดภาพแล้วก็อย่าลืมระบายสีด้วยนะคะ เด็กๆคนไหนที่ระบายสีผลงานเสร็จเรียบร้อยแล้วอย่าลืมส่งมาอวดคุณครูอวดเพื่อนๆในไลน์กลุ่มของเราด้วยนะคะสำหรับสัปดาห์นี้คุณเหมยขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ